หลอนพอแล้ว
ได้สายสิญจน์หลวงปู่ศิลา ชุดไทยด้วยก็คือ หนังกลางแปลงจ้าหนังกลางแปลง กรี๊ดกรี๊ดดูจุดนั้นดิ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพินนะคะ กับช่อง Walk by Pinnee เห็นวันนี้มาเดินมืดๆ ดูนู่นดูข้างหน้าข้างหน้าอะไรมืดๆทำไมบรรยากาศมันร้นอย่างนี้ เห็นนั่นนะกระถางธูปเลยนะ จุดอยู่3ดอก โชคดีที่จุด3ดอก ถ้าจุดดอกหนึ่งนี้ไม่อยู่แล้วนะ เราอยู่ที่วัดวรเชษฐ์ค่ะ จังหวัดอยุธยา เป็นวัดเก่าแก่หนึ่งนะ ของจังหวัดอยุธยา แล้วเขามีคอนเทนต์วันนี้ คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับค่ะ ดูจากตอนกลางคืนก่อนดูสิ ว้าว ปกติเท่าที่พอจะรู้อะนะ ปกติวัดเนี้ยไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่ แต่เวลามีงานตอนนี้ประเด็นก็คือที่จอดรถนะคะ ใครสนใจจะมางานมีถึงวันที่ 14 ก็ต้องมาลุ้นที่จอดรถเอา ซึ่งเมื่อกี้มินก็ชะลอมาตลอดทางเลย กว่าจะได้ที่จอด เรามาถึงทางเข้าเรียบร้อยแล้ว ชื่องานว่า เทศกาลขนหัวลุกเมืองกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยา เที่ยววัดใจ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  งานมี 10 ถึง 14 ตุลา เวลา 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มณ วัดวรเชษฐ์นะคะ ตำบลบ้านป้อม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีความพิเศษด้วยว่าลงทะเบียนเข้างานรับสายสิญจน์ปลุกเสกโดยหลวงพ่อศิลา ว้าว มากับความเชื่อล้วนๆ เป็นโปรเจกต์ของ Amazing Thailand นะคะ แล้วก็ททท.ว้าว มีออฟลักด้วย ต้องไปดูกันดีกว่าข้างในเป็นยังไง เราเข้าไปลุยกันดีกว่า เทศกาลขนหัวลุกเมืองกรุงเก่า เขาเข้าใจเอาไอ้นี้มาเล่นนะ เพราะว่าเป็นเดือนของฮาโลวีนเนี่ยค่ะ เข้ามาจากซุ้ม ป้ายงาน ขวามือคือพระเจดีย์ค่ะ ที่สาดแสงสีแดงเข้าไป บิวอารมณ์มาก ด้านซ้ายมือก็จะเป็น map ของงานค่ะ ว่าเขาจะมีอะไรให้เราเที่ยวบ้าง ร้านอาหารรถสุขานากำแพงโซนงานวัด มีโซนเวทีด้วย แล้วก็มีโซนดูดวง ว้าว ถ้าใครออกแนวสายมูสายลุ้นนะ มาได้เลย เนี่ยค่ะ เข้ามาเขาก็ไม่ได้จัดแสงให้มันสว่างมากนะ เขาให้เรามากับความลุ้นนะคะ อันนี้มุมเป็น backdrop เคยเห็นมั้ยล่ะ backdrop เป็นศาลพระภูมิอ่ะ นี่ไง กองอำนวยการ ลงคนเดียวสองคนได้ไหม โอเค เขียนสองชื่อเลยค่ะ นี่เขาลงทะเบียนนะคะ เสียเวลากรอกนิดนึง แต่ได้สายสิญจน์หลวงปู่ศิลากลับบ้าน ได้สายสิญจน์หลวงปู่ศิลา ถ้าดูด้วยตาตอนนี้แสงสีเขาสวยนะ แล้วก็มีแอบความมีความระทึกนิดนึง ดูเขาสาดเข้าไปในบนต้นไม้ดิคะ ตอนนั้นบนเวทีมีการแสดงอยู่นะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็กลายเป็นเข้ามาถึงก็เจอเป็นร้านเลย ร้านขายของโอท็อปอะ feeling นั้น ขายกำไลนะคะสร้อยข้อมือเครื่องประดับตกแต่ง แล้วก็มีออกขายแนวออกของแบบผีๆหน่อยนะ เฮ้ยวันนี้ดีฝนไม่ตกค่ะ แล้วก็ถึงต่อให้ฝนตกหน่อยพื้นแฉะแต่ว่าไม่ได้แฉะจนเดินไม่ได้นะ เนี่ย อันนี้มันซุ้มหมอนวดด้วย ดูตอนแรกอ่ะนึกว่าจะแบบ ไม่ค่อยแบบอะไรตื่นเต้นอะตรงนั้นมีห้องน้ำ แต่มันไม่มาสัมผัสกับตัวเองแล้วตื่นเต้นจริงอะไรจริงนะคะ มีนวดตอกเส้นมาด้วย
เล่นก็มา
คำอ้อนขนมไทยเฮ้ยต้องไปลองอ้วนขนม
ห้องน้ำมีนะ
พระพายใช่ค่ะมีลูกชิ้นด้วย มีห่อหมกปิ้ง เราเดิน survey ส่วนของตลาดก่อนแล้วกันอ้วน ตอนที่จะเข้าไปถึงตรงพระเจดีย์หลักของข้างในที่เขามีจัดเวทีแสดง เราจะเห็นตัวปลาตะเพียนที่เป็นศาลอะ ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ แล้วมุมนี้ก็คือเป็นร้านอาหารนั่งทานได้ พร้อมกับโรตีสายไหมที่เป็น signature ของอยุธยา นี่เราเดินโซนงานวัดก่อน เราไปดูการแสดงไหม ไปดูการแสดงก่อนไหมเผื่อจะได้ เอาไปดูข้างในก่อนไปอ้วนเดินดูของกินก่อน
เดินมาเลยค่ะ
งั้นเราก็เป็นสายไงเราเป็นสายงานวัดของกินวันนี้เราก็เก็บบรรยากาศงานวัดที่แบบ feeling สุดๆอะ feel good มากมีการขายของแล้วก็มีบรรยากาศที่มันน่าเร้าใจอะ ดูที่ขายเป็นเส้น ก็อ่างก็เตี๋ยวเส้นปลาดูเส้นปลาเขาทำเป็นแบบเส้นสีต่างๆ เป็นเส้นปลาสมุนไพรค่ะมีหลากหลายสีเลยอ่ะ เสียดายตอนนี้ยังอยู่ในช่วงกินเจดิฉันต้องเบรกไว้ก่อน
โม
อันนี้จิตสดชื่นหรือเขาแต่งชุดไทยได้เข้าตีมมันนะหอยทอดจ้ะ
เขียวเลย
อุโมงค์ไปไหนก็ไม่รู้อ้วน ค่อยกลับมา survey นะเราเดินไปก่อน แล้วมุมตรงนี้ก็คือเขามีจัดเก้าอี้ไม้น่ารักน่ารักนะคะให้ทุกท่านที่ซื้ออาหารแล้วก็มานั่งทานได้ นี่ ข้างในนู้นเป็นชิงช้าสวรรค์จ้า นี่ค่ะให้ดู คือมีความแฉะนะแต่เดินได้อยู่ไม่แฉะจนเกินไป นี่คือขนมปังเหรอคะ แบกริวเนี่ยค่ะขายเป็นแบกริวแล้วก็มีน้ำใบเตยหอม น้ำผึ้งมะนาว เก๊กหล่อ ว่านี่ไง เก๊กหล่อด้วยน้ำเก๊กหล่อ
ใช่ไงเห็นไหม
เก๊กฮวยกับหล่อหางกวน
เห็นไหมฝา
นี่เป็นดารณีเต้าหวยฟุตสลัด
ว่าจะต้มไม่ได้ต้ม
มียำค่ะมียำ
เห็นไหมฝา
กิมมิกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะใส่แบบชุดนี้นะคะ ชุดไทยด้วยก็คือเสริมบรรยากาศเข้าไปเลย
โบราณเลย
บ้านมาลิลา บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนจ้ะ พุงโต ขายนม
จะฝนตกจะแฉะก็ไม่มีฝน
มีข้าวหลามกะทิ คือเดินได้อยู่ไม่ถึงกับเดินลำบาก ภาวนาว่าอย่าตกมาอีกแล้วกันจ้า นี่ค่ะเดินเดินนิดนึงนะ เดินดูเอาระวังเอา จะดูคนดิ เฮ้ยวันนี้พามาเลยอยุธยาในรูปแบบใหม่
มีโซนดูดวง
อ๋อนี่โซนดูดวงเขาทำเป็นกระโจมอ่ะ
โซนดูดวง
เฮ้ยเจอแมปอีกแล้วแมปงานเดี๋ยวจะไปทางไหนต่อคะ อ๋อขายอ้วนขายคูปองอาหารต้องซื้อคูปองอาหารอย่างเงี้ยหรอ เฉพาะในโซนนี้
อะไร
ขายคูปอง
ใช่ก็แลกซื้อของในนี้ไง
อ๋อเหรอ
เออซื้ออาหารไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เงินสดเหรอ อ๋อ กิมมิคเขาอีกการหนึ่งก็คือการแลกคูปอง
เห็นไหมเขาต้องมี
เว้ยถ้าเราซื้ออะไรเราควรแลกใช่ไหม
ใช่
หลังจากที่เรามาชมชิงช้าสวรรค์ที่มีแสงแบบปะทะหน้าผาบผาบแสงปะทะหน้าผาบผาบอย่างนี้นะ เราก็ต่อไปเราก็ต้องมาสำรวจ survey ตามแต่ละซุ้มกัน ไปอ้วน งั้นแสดงว่าอ้วนเราต้องแลกคูปองไว้ก่อนดิอ้วนทั้งนั้นอะ
ที่เป็นร้านอย่างนี้
เป็นร้านถ้าเป็นร้านขาจรเหรอเราต้องเช็คก่อนอย่างเงี้ยเราต้องเช็คเขาว่าเรา
ไม่หรือว่าจ่ายนี่เลย เขามี QR code ด้วย
เหรอ
กินอะไรกันเปล่า
เพราะที่แรกคูปองสำหรับงานอะไรนะ รางวัลระดับโลกขายอะไรอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็ปรากฏว่ามี food truck ด้วยนะคะ food truck ก็มาด้วยอ๋อนี่ไงเขาก็มี QR code อ้วนเขาก็มี QR code ข้อเสียอย่างหนึ่งของช่วงนี้คือเรากินเจเราจะเห็นอะไรแล้วเราก็อยากกินแต่เรากินไม่ได้ นะคะ คุยงานมีถึงวันที่14นะเทศกาลขนลุกนะขนลุก เมืองกรุงเก่าคุณมาได้อันนี้น้องน่ากินมากเลยอ่ะ เราเดินทะลุ ส่วนตรงกลางนี่เหมือนเวทีน่าจะเอาไว้เล่นดนตรีสดนะคะ ไป ข้างในก็เป็นห้องน้ำค่ะเดินทะลุไปได้ ลอดช่อง จะไปไหนอะอ้วน นั่น เขาจัดออกแนวเป็นเวิ้งที่ให้ตรงกลางให้คนนั่งซื้อแล้วนั่งทานได้แล้วตรงนี้ก็เป็นแต่ละร้านค้า ก็พยายามเดินมา survey เท่าที่เป็นเดินได้นะคะ มีลอดช่องมีขนมจีน ดูแม่ค้าน่ารัก เดี๋ยวคนมาให้กำลังใจแม่ค้าได้นะเขามาน้ำตาลสดแท้ดูแม่ค้าน่ารักใส่เสื้อดูน่ารัก แม่ค้าน่ารักบรรยากาศก็ดี ตื่นเต้นเร้าใจอารมณ์หมูปิ้งค่ะ โซนนี้เหมือนจะค่อนข้างจะข้างในหน่อย ใครมาก็เดินเข้ามาให้ถึงนะคะเพราะว่าทุกส่วน มีความรอกันและกันอยู่เผื่อเราเป็นเนื้อคู่ไงเราจะได้มากินแบบร้านนู้นร้านนี้แซ่บเบอร์ แล้วดนตรีเช็ดเครื่องแล้วอ่ะอ้วน อ้วนนั่นน้ำแบบกินน้ำจับเลี้ยงนะอ้วนไป น้ำยาป่า วิด้าน ฟูดทักร้านนี้ทำสวยค่ะทำถ้วยสวย กินน้ำจับเลี้ยงกัน น้ำจับเลี้ยงเป็นฟูดทักอะสิ ด้วยมาบรรยากาศตลาดย้อนยุค ฉันต้องกินบางใบบวกกับน้ำจับเลี้ยง ใครอยู่แถวนี้นะนนทบุรีกรุงเทพ หรือแม้แต่อยุธยาเองเดินมาเที่ยวได้ อันนี้เป็นการปลากระป๋องจ้า คืองานมีถึง14แล้วยิ่งวัน14มันอยู่เฉยๆด้วยนะใครมาเที่ยวได้ เขาเปิด4 โมงเย็นคุณมาตอนเย็นก็ได้ สาวน้อยตกน้ำดิ น่ารักอ่ะเด็กพ่อแม่ครอบครัวนะคะเขาก็พาลูกหลานมาเที่ยวได้ตอนยามเย็น อันนี้พิมพามา survey ไปทางนี้แหละเดี๋ยวเราไปทางนู้นต่อ แต่รู้สึกว่าชิงเครื่องเล่นที่นี้มีความหมุนเนาะมี speed นิดนึง ดูดิชิงช้าสวรรค์หมุนเร็วดีชอบ <laughs> อุ้ยซื้อของกินแล้วนั่งฟังดนตรีสดแบบนี้ feel มากเลยดูต้นโพข้างหลังดิคะ ต้นโพต้นไทรนี่แหละ เป็น background ที่สวยจริงสวยจริง ตะกี้ไป survey ด้านซ้ายมือเป็นมาตอนนี้เราจะมาด้านขวามือ ที่เห็นควันควันขาวๆนี่น่าจะเป็นแบบไดไอซ์นะ smoke อุ้ยดูน้ำแดงกุมาร ป๊อปคอร์นสีเลือด ตรงนี้น้องนี้ก็ยังมีแบบว่าแก๊กเล็กๆนะคะ กิมมิคให้เราแบบสนุกสนานกับการมางานอ่ะ อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นที่จอดรถหรือเปล่าทางนู้นอ่ะ หรือเป็นทางออกอ่ะ แต่ว่าเดินเดี๋ยวขอเดินสารพัด survey อาหารเขาก่อน นี่นะคะมีสารพัดผัด มีของกิน เป็นแต่ละค่ะของทอดแล้วก็มีไส้กรอกอีสาน ขนมเบื้องแม่สมจิต อ๋อขนมเบื้องไม่ใช่เจนี่หว่า ยังมีเกี๊ยวซ่าด้วย อ๋อทางนี้น่าจะเป็นหนังกลางแปลงเนี่ยหนังกลางแปลง ว่าหนังกลางแปลง โอ้นี่โปรแกรมเยอะแยะเลย ตรงนี้เป็นจุดของหนังกลางแปลงนะคะมีแคร่ให้นั่งเปียกนิดๆแต่เดินเข้าไปนั่งได้โหได้ดูแล้วดูดิคุณดูซ้ายคุณดูขวานะ โอ้ยได้ feel มากนี่ผมลงไปปีนนะขนลุกขนลุกตลอดเวลา <laughs> พอถึงด้านนี้ก็จะมีมาม่าครับค่ะเผื่อใครกินมาม่าไปดูหนังไปด้วยมีไก่ย่างจิ้มแจ่วด้วยเห็นไหม อ๋อมีไก่ตุ๊กค่ะ โอ้ตรงนี้คนเยอะแล้วเนี่ยดูดิดูความ คนมาเยอะอ่ะโอ้ยดีใจกับเขาจังเลยเรามา survey ทางด้านนี้แล้วนะครบแล้วนะซ้ายขวาหน้าหลัง เดี๋ยวจะเดินดูไปทางซ้ายมือไปด้วยนะสังเกตว่าทำไมมีคนเดินเข้าเดินออกเยอะ ไปดูก่อน อันนี้ไม่ใช่พ็อปเขานะน่าจะเป็นบ้านเป็นกุฏิจริงๆหรือเปล่า อ๋อ เนี่ยค่ะตรงนี้ก็มีคนเดินเข้ามาน่าจะรอบวัดอ่ะโดยที่เคยนาทำคลิปวัดวรเชษฐ์อยู่นะคะเขาก็จะมีแอเรียที่กว้างอยู่เหมือนกันนี่ทำบุญบริจาค ครบอะครบทุกอย่างอันนี้เต็นท์ขาวๆต้องมีกิจกรรมอะไรแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สร้าง ที่คุณเดินนะมืดอะมืด มีแม่นาคด้วยอะ ตรงนั้นเขาเป็น ส่วนของวัดหรือเปล่าเราไม่ได้เดินเข้าไปนะ เราดูแต่ข้างหน้าว้ายขนลุกทุกที <laughs> เดี๋ยวเขาจัดกิมมิกดีนอกจากมีแม่นาคอุ้มลูกแล้วดูทุกคนนั่งอยู่บนหอระฆังอ่ะว้าย ลุ้นอ่ะ คือจากนี้ถ้าจอดรถริมถนนนะเราก็เดินเข้ามาทางนี้ได้แต่เมื่อกี้เป็นเดินอ้อมออกมาเข้าทางซุ้มวัดค่ะ จุดนี้นะคะที่มีแม่นาคยืนอยู่เนี่ยเป็นบ้านผีสิงค่ะเข้า30 บาทใครที่ต้องการความระทึกรุ้นแล้วก็เชิญได้ ดูซิมาเที่ยวงานวัดแบบมืดๆแล้วก็ฟิลได้ยินเสียงตุ๊กแก
เอาเหรอ
ไม่ใช่จิ้งหรีดตุ๊กแก <laughs> ใครใช้เวลาว่างก็มาซุ้มหมอดูได้นะคะ นี่เราเดินออกแล้วนะวันด้านใน ถ้าไม่ได้รีบไปไหนมาใช้เวลาค่ะที่นี่ได้นะคะให้ความสนุกตื่นเต้นกลับไปนอนฝัน ฝันดีกลับไปนอนฝันดี เรามาอุดหนุนหน่อยเช็คแล้วเจทานได้เราก็เลยอุดหนุนข้าวหลามกะทิสดบางใส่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  ดูความคนนะเยอะมาก ฟีลว่ามีงานอะไรสักอย่างแล้วมารวมตัวกัน แล้วไอที่ไดไอที่อยู่รอบงานเนี่ยมันให้ฟีลมากว่าคุณกำลังเดินอยู่ในสถานที่ลึกลับวัดร้างหรืออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ขายดีทุกร้าน ว่างั้นอุ้ยอ้วนเดินทางนี้เลยอ้วนเดินทางนี้เลยเอามาเดินทางนี้เลยไป ปีนี้นึง อุ้ยเมื่อกี้คนยังไม่เยอะแล้วเขาจอดรถกันตรงไหนอะเราก็จะมาหาที่จอด คนเยอะมากนะแสดงว่าคนต้องมีความพยายามในการหาที่จอดรถนะอันนี้ไปเดินนี่มืดๆนะเดินระวังนะครับ จุดหนึ่งที่คุณชอบอ่ะชอบของความที่เขามีความเป็นหมอกเป็นไดไอซ์อยู่ตลอดเวลา อันนี้ความสวยของวัดวรเชษฐ์ถ้าเป็นเวลาปกตินะคะไม่มีงานหรือเป็นเวลากลางวันอะไรอย่างเงี้ยก็จะสวยมากใครใส่ชุดไทยมาถ่ายไงก็ได้กิมมิคแบบอ๋อเจ้าเลย นี่เดี๋ยวเขาจัดแสงสีเสียงดิ จริงๆคุณเดินได้รอบเจดีย์นี่เลยนะคะ ขึ้นข้างบนก็ได้หรือเปล่าแต่ตอนคืนนี้น่าจะขึ้นไม่ได้มั้ง ดูเสียงเพลงประกอบดิหุย วันนี้เขามีเป็นเหมือนเป็น LED เส้นสายค่ะนี่ คือความสวยของสาวแต่งชุดไทยนะคะ เขามีวิธีเปิดจบไปแล้วแหละ เดินเที่ยวได้หมดนะคะคุณมาชมวัดวรเชษฐ์คุณไม่ใช่รู้แต่ว่างานนี้นะเทศกาลขนหัวลุกกรุงเก่านี้แล้วคุณก็จะมาแค่นี้นะคุณมากลางวันได้ค่ะ เขาก็จะสวยของเขานี่ หุยบรรยากาศแบบฟีลลิ่งดีมาก เหมือนคุณอยู่ในหนังสักเรื่องเลยแต่เป็นหนังผีอะ ขนลุกตลอดเว จากมุมบริเวณที่เดินรอบเจดีย์ไป สถูปไปนะคะก็จะเจอแม่นางเมื่อกี้ค่ะที่เป็นบ้านผี30 บาท โอ้ย เขาใช้ทุกพื้นที่ของวัดวรเชษฐ์ได้อย่างสวยงามมาก ในส่วนของข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้าบินอะมีเป็นสายสิญจน์ลงมาคุณก็นั่งแล้วคุณก็ถือสายสิญจน์แล้วคุณก็ฟังพระเจริญพระพุทธมนต์ให้คุณ รับสิริมงคลเข้ามา จะเป็นยังไงนี่ค่ะ อ๋อนี่ไงคะพระสวดจริงๆอะ ตรงกลางเจดีย์เขาทำไฟกระพริบด้วยโห นี่จัดแสงสีเสียงได้ดีมาก เสริมบรรยากาศของผู้คนที่มาเดินอยู่กลางค่ำกลางคืน ระวังนิดนึงก็คือเดินสะดุด ถ้าฝนไม่ตกก็เดินสบาย พามางานวัดยุคใหม่นะคะ งานวัดที่มีความโบราณสถานผสมการแสงสีเสียง setting ทุกอย่าง และมีของกินด้วยเครื่องเล่นด้วย อุ้ยจะไม่เหยียบน้ำปาด เปียกเลย โอ้ย เอ้ยต้องขออภัยที่เสียงดัง เดินไป เจดีย์เขาจะมีหลายองค์นะคะ และแต่ละองค์เขาก็จะมีแต่ละนาม ใครสนใจประวัติศาสตร์ของวัดวรเชษฐ์ก็คือเชิญมาตอนกลางวันคงจะได้อีก feel หนึ่งด้วย คงจะได้ศึกษาโบราณสถานของไทย แล้วก็ศึกษาวัดโบราณในอยุธยาเพิ่มเติมนะคะ เมื่อกี้เดินยังไงนี่เหยียบน้ำเข้าไปดงแดงดงแดง นี่ค่ะ พา survey โดยรอบขอบเท่าที่คืนนี้จะพาไปได้ ใครอยู่ละแวกนี้กรุงเทพนนท์อยุธยา อ่างทองสิงห์บุรีหรืออะไร ยังไงอยากมาเที่ยวถึงวันที่ 14 มาได้4 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม เดินกันให้สะสะกันไปเลย โอ้ย เอาเป็นว่าบินจะปิดคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อน เราจะต้องมาเดินสำรวจอะไรของเราเล็กๆน้อยๆหรือหาอะไรที่คนทานเจกินได้ ใครอยู่ละแวกนี้เรียนเชิญนะคะ อยุธยานนทบุรีกรุงเทพสิงห์บุรีอ่างทอง คุณมาเถอะ คุณมาชมบรรยากาศความเป็นไทย แฝงไปด้วยความตื่นเต้นขนลุก เอาละค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะ กรุณากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้รอ EP ถัดไป วันนี้ไปละ บ๊ายบายค่ะ